มาเดินเล่นกับแม่โทมัสนะทุกคนดูนะคนแก่ ไม่ได้ไปอยู่บ้านพักคนชราเขาก็ดูแลตัวเองนะทุกคน ลูกหลานเขา ไม่มีเวลาหรอกนะที่จะมาดู ไม่เหมือนคนแก่บ้านเรานะทุกคนเนาะ อันนี้มันเป็นโบสถ์นะทุกคน แล้วแม่โทมัสพาเดิน ไปอีกด้านหนึ่งนะไปกินกาแฟกันทุกคน เดินไปเรื่อยๆนะทุกคนเนาะ ต่างชาติที่อยู่ข้างหลังแม่โทมัสนะ เขาคุยกันเสียงดังนะเพื่อนๆเนี่ย แต่นี้เป็นทางลัด แล้วไปกินกาแฟ แม่โทมัส อันนี้แม่โทมัส เดินเล่นนะทุกคน เราจะไปเดินวนไปทางนู้นน่ะ ไปทางโบสถ์ที่เรามองเห็นน่ะ คนแก่ที่เนี่ย ที่แม่โทมัสเดินผ่านตะเกียถ่าย คือ เขาไม่สมควรไปอยู่บ้านพักคนชราก็ไปไม่ได้นะทุกคน มันต้องมีสตางค์อ่ะเพื่อนๆ ถ้าเราไม่มีสตางค์อ่ะเราก็ไปอยู่บ้านพักคนชราไม่ได้นะ ลูกเต้าเขาก็ต้อง เอาเงินเดือนเขาน่ะมากระเจียดจ่าย หรือไม่เราก็มานั่งเลี้ยงดูเองที่บ้านน่ะ เหมือนแม่โทมัสดูแลแม่สามีอ่ะ5 ปีนะทุกคนเข้าปีที่6นะ แม่สามีเสียชีวิต แต่เราก็ได้ตังค์นะทุกคนดูแลน่ะ โทมัสจะบอก มีอยู่หลายคลิปนะที่เขาออกมาพูดน่ะ ใคร คลิปมีอยู่ช่องนึงนะทุกคนคนเข้าไปดูเยอะเลยเป็นแสนอะ ที่ว่า แต่งงานกับ สามีแก่ แล้วก็สมองอัลไซเมอร์ ต้องเลี้ยงดูสามีอะไรอย่างเงี้ย อันนี้มันอยู่ที่คนนะทุกคนนะ ฟังหูไว้หูนะทุกคนถ้าเรามาอยู่กับคนแก่เราจะรู้นะ เหมือนแม่โทมัสเนี่ย จากประสบการณ์แม่โทมัสเนี่ย แม่โทมัสจะเล่านะแม่โทมัสก็แต่งงานกับฝรั่งแก่เหมือนกันนะทุกคนพ่อโทมัส84ก็ไม่อัลไซเมอร์นะทุกคนนะ คือตอนแม่โทมัส รู้จักพ่อโทมัสใหม่ๆนะเขาก็ไม่ได้แก่นะทุกคน แม่โทมัสก็ไม่ได้แก่แบบนี้นะ อายุ26อ่ะพ่อโทมัสก็ยังหนุ่ม พอเรามาอยู่ด้วยกันนานๆเข้านะ เราก็ ไปอยู่ด้วยกันนานๆ23 24 ปีมันก็แก่นะทุกคน มันก็ตามสภาพนะทุกคนนะเหมือนแม่โทมัสน่ะ ตอนแม่โทมัสมาอยู่เยอรมันใหม่ๆอ่ะ แม่โทมัสจะบอก แม่โทมัสน่ะ อายุ25 26เองทุกคน แม่โทมัสก็ยังสาวๆ แล้วมาตอนนี้แม่โทมัสก็50แล้วอะทุกคน นะ แล้วจะให้แฟนเราอยู่ในสภาพเดิมได้ยังไงอะทุกคน บางคลิปนะออกมานั่งพูดนะทุกคนนะ แต่งงานกับสามีแก่ อย่างนั้นอย่างนี้ เออ สามี แก่ สมองอัลไซเมอร์อะไรอย่างเงี้ย มันก็แล้วแต่คนนะทุกคนนะ ถ้าคนไหนเขาได้สามีแก่ ถึงว่า เขานั่งเลี้ยงดูสามีเขาอยู่บ้านนะแม่โทมัสจะบอก เขาได้เงินนะทุกคนนะ เงินเกษียณสามีเขาเนี่ย ก็ไม่ต้องไปจ่ายบ้านพักคนชรา แล้วรัฐบาลเขาก็จะให้นะทุกคน แม่โทมัสจะบอกไม่ต้องเสียใจคนไหนที่มีสามีแก่นะ แม่โทมัสจะบอกเลย แล้วเลี้ยงดูให้ดีนะทุกคนนะ แล้วคุณก็จะได้เงิน ตอบรับ คือรางวัลน่ะ ที่เขาจะให้เราน่ะ ถ้าเราทอดทิ้งเนี่ยเราไม่ได้แน่นอน เงินเกษียณเขาน่ะ เราก็จะได้นะทุกคน ถ้าสามีแก่เสียชีวิตน่ะ เขาเรียกเงินอะไรอะ เงินแม่ม่ายอะทุกคนก็ต้องได้เนาะ มันอยู่ที่มากที่น้อย ถ้าสามีแก่เราเลี้ยงดูอยู่ที่บ้านน่ะ ถ้าเราไม่เอาไปไว้บ้านพักคนชรานะทุกคน เราก็จะได้นะเหมือนแม่โทมัสได้จาก แม่สามีน่ะ เพราะแม่โทมัสดูแม่สามีมา5 ปีเข้าปีที่6นะทุกคนก็เสียชีวิต แม่โทมัสก็ได้จนนะทุกคนนะ ตีเป็นเงินไทยก็เยอะอะเดือนหนึ่งแม่โทมัสดูแม่สามีขั้นแรกนะทุกคน มันจะมีขั้นแรกขั้นสองขั้นสามนะ ขั้นแรกแม่โทมัสได้อยู่400เหรียญ ได้มา2 ปี นะพอเขาแก่ลงแบบช่วยเหลือตัวเองอะไรไม่ได้หนักน่ะ เราก็จะได้500เหรียญถึง600เหรียญนะทุกคน แม่โทมัสได้มาหลายปีนะ ไม่งั้นแม่โทมัสก็ จะไม่มีเงินไปปลูกบ้านที่เมืองไทยหรอกทุกคน ไป นู่นนี่ใช้นู่นนี่นั่นที่เมืองไทยน่ะ นะ ก็เงินตรงนี้อ่ะที่แม่โทมัสได้น่ะ เลี้ยงดู แม่สามีอย่างนี้น่ะ พอแม่สามีเสียนะเงินที่เราเลี้ยงดูน่ะ ที่รัฐบาลเขาให้อ่ะทุกคนไม่ใช่รัฐบาลให้นะทุกคนนะ ก่อนที่รัฐบาลให้นะมันเป็นเงินประกันนะทุกคน ที่แม่สามีน่ะ เขาหักประกันเสียชีวิตไว้หักทำประกันไว้น่ะ ถ้าเขาแก่มาเขาไปอยู่บ้านพักคนชราประกันตัวนี้ก็จะจ่ายเขาอะทุกคน ก็เหมือนกับถ้าเกิดใครมีแฟนแก่ที่ว่าเป็นอัลไซเมอร์น่ะไม่ดี ต้องเลี้ยงดูสามีอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เราก็ได้เงินนะทุกคนเราต้องไปแกล้งรัฐบาลว่า สามีเราเนี่ย แก่แล้วก็อัลไซเมอร์ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะนั่นแหละเขาก็จะ รัฐบาลเขาเราก็ต้องไปแกล้งเขาเดี๋ยวเขาก็จะให้เงินเดือนนะทุกคน ถ้าเราดูแลที่บ้าน เพราะเขาจะมีประกันตัวนั้นนะทุกคน เดี๋ยวเราแม่โทมัสไปนั่งกินกาแฟเราพูดคุยนะพูดคุยต่อ คลิปจะยาวเดินมาถึงตรงนี้นะเดี๋ยวแม่โทมัส เล่าต่อนะทุกคนประสบการณ์ของแม่โทมัสนะ ที่อยู่กับคนแก่นะทุกคนนะ อันนี้แม่โทมัสมีประสบการณ์หนึ่งพูดได้นะทุกคน ไม่ได้เมคเรื่องมาพูดนะว่า ฟังแบบว่า เรามีสามีแก่ แต่งงานกับสามีแก่นะ หวังจะให้รวยแต่ก็ สามีแก่แบบ สมองอัลไซเมอร์ มันก็แก่มามันก็ เป็นนะทุกคนนะมันแล้วแต่ใครจะแบบไหนอะทุกคน บางคนแก่มาก็ ไม่อัลไซเมอร์นะทุกคน ก็อาจจะแค่หลงลืมอะไรอย่างเงี้ย นะมันก็เปลี่ยนไปนะทุกคนสมองอะ เหมือนแม่โทมัสอะ สมัยแม่โทมัสมาอยู่ใหม่ๆอะที่เยอรมันอะแม่โทมัสก็ยังวัยรุ่น แม่โทมัสไม่อะไรเลย แต่ตอนนี้แม่โทมัส มาอยู่เยอรมันนานๆแม่โทมัสก็แก่นะทุกคน อายุแม่โทมัสก็50แล้วนะ สมองแม่โทมัสก็ไปเหมือนกันนะทุกคนมันต้องกินยา แบบว่าช่วยนะ แม่โทมัสให้ดูนะทุกคน เนี่ยดอกแอปเปิล อันนี้คนตะกี้ข้างๆแม่โทมัสจะให้ดูหน่อยนึงนะ อันนี้เขาก็ เขาเลี้ยงดูอย่างเงี้ย นั่งรถเข็นอย่างเงี้ยเนี่ย อันนี้เขาก็ได้เงินเหมือนกันนะทุกคนเงินรัฐบาลน่ะ นะไม่ใช่ว่าใครดูแล ไปเถอะค่ะใครมีสามีแก่น่ะเราอย่าทอดทิ้งนะทุกคนดูแลดีๆเราก็จะ มีของฝันให้อ่ะทุกคนนะของฝันจากแฟนเราอ่ะ นะ ไม่ใช่ว่าแก่แล้วอัลไซเมอร์แล้ว ไม่ดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะทิ้ง แล้วก็จะไปหาคนอื่นเงี้ยจะบอกเลยนะแม่โทมัสจะบอก ไปหามีแฟนคนอื่นน่ะไม่ไปหามีกิ๊กอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ดีเท่ากับแฟนเรา คนดั้งคนเดิมหรอกนะทุกคน แม่โทมัสจะบอก แฟนเรา คนแรกคนเดิมอะดีที่สุดแล้วทุกคนหาไม่ได้แล้วอะนะ จะดีแต่ชั่วก็สามีเราอะเนาะ เพราะว่าเขาบางคนน่ะ มันก็แล้วแต่คนนะบางคนน่ะ แม่โทมัสก็บอกไม่ได้ทุกคน มันแล้วแต่ใครจะเจอน่ะมาแต่งงานที่เยอรมันน่ะ แม่โทมัสก็เจอพ่อโทมัสแม่โทมัสก็ happy นะทุกคน เจอป๋าน่ะ แม่โทมัสก็ happy ไม่มีปัญหาชีวิตคู่ของแม่โทมัส ถึงวัยเราจะห่างกันแม่โทมัสก็ happy ไม่มีปัญหา ไปเที่ยวไหนด้วยกัน ไปเดินกินกาแฟอย่างเงี้ย ออกมาเดินด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย มันจะเสียหน่อยคือป๋าเขาไม่ชอบให้แม่โทมัสทำ YouTube คือตรงนี้อะทุกคน แล้วก็อีกคลิปนึงก็ออกมาพูดนะ เมียฝรั่งบ้านเช่า อะไรฝรั่งแบบจน เมียฝรั่งบ้านเช่าอะไรเงี้ยเหยียดกันนะทุกคน มันก็แล้วแต่คนนะทุกคนนะ บางคนก็ไม่พร้อมที่จะซื้ออะไรอย่างเงี้ยบ้านโฮนุงหรือว่าบ้านที่เนี่ยก็แพงนะเพื่อนๆ แม่โทมัสจะบอก ดูดอกไม้ไปด้วยพูดไปด้วยเนาะ แต่ก็อย่างว่านะมันก็เทคนิคการทำวิดีโอน่ะ ให้ใครสนใจอ่ะทุกคน แม่โทมัสจะบอก อย่างแม่โทมัสก็ อย่างเงี้ยทุกคนนะมาอยู่ แม่โทมัสก็ภูมิใจนะแม่โทมัสแต่งงานกับป๋าน่ะ ถามว่าแม่โทมัสพอไหมแม่โทมัสก็พอนะ เพราะว่าถ้าพ่อโทมัสเป็นอะไรขึ้นมาถึงอัลไซเมอร์ถึงไม่รู้เรื่องเนี่ยแม่โทมัสก็ดูแลแม่โทมัสจะไม่ปล่อยก็ทิ้งนะทุกคน แล้วจะไม่เอาไปให้เอาไปบ้านพักคนชราด้วย เงินที่แม่โทมัสจะไปจ่ายบ้านพักคนชราอ่ะเงินเดือนเกษียณป๋าน่ะแม่โทมัสเก็บดีกว่า อย่างเงินเดือนป๋าเงี้ยขออภัยนะทุกคน 1,500 เหรียญน่ะ ก็ตีเป็นเงินไทยเยอะนะถ้าเราจะเอาไปอยู่บ้านพักคนชราน่ะ ถามว่า 1,500 เหรียญไม่พอนะทุกคน เราก็ต้องมีเงินเราในคลังอีกเอาไปจ่ายนะเพราะบ้านพักคนชรามัน 3,500 5,000 เหรียญนู่นเผลอๆ 6,000 เหรียญน่ะ ถ้าไม่รวยจริงๆไปอยู่บ้านพักคนชราไม่ได้นะทุกคน ต้องเลี้ยงอยู่บ้านเองอ่ะแม่โทมัสจะบอกนะทุกคนเราพูด ก็ไอ้นี่แล้วเราก็จะแม่โทมัสก็จะให้ดูดอกไม้ แล้วเราก็จะไปเดินไปกินกาแฟนะทุกคนแม่โทมัสจะพาป๋าไปกินกาแฟป๋าอยู่ตรงนั้น อันนี้แม่โทมัสพูดเฉยๆอะถ้าพูดผิดพลาดอะไรแม่โทมัสขออภัยนะทุกคนนะ มันเลือกไม่ได้นะทุกคนเรามาอยู่ที่นี่ ตอนเราเรียนรู้สามีเราน่ะเขาก็ไม่แก่ พออยู่กันนานๆแล้วแก่ทีเนี้ยแก่แล้วมันก็สังขารก็ไม่เหมือนกันแล้วเหมือนเราน่ะ ตอนเรามาอยู่เยอรมันใหม่ๆแล้วก็โอ้โหวัยรุ่นสมองเราก็ดีเนาะแม่โทมัสมาอยู่นานๆแม่โทมัสก็50แล้วน่ะทุกคนมาอยู่ตั้ง24 ปีแล้วอ่ะ มันก็ปกตินะทุกคนต้องทำใจอ่ะ อยู่ที่ไหนก็ต้องสู้ <laughs> ถ้าเราได้สามีไทยเราก็ต้องสู้ได้สามีฝรั่งเราก็ต้องสู้นะมันก็อย่างนี้ทุกคน โอเคนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้แม่โทมัสฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้แม่โทมัสด้วยนะคะฝากดูฝากชมคลิปวิดีโอของแม่โทมัสด้วยค่ะเจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าของแม่โทมัสนะคะ คลิปนี้แม่โทมัสพาออกมาเดินเล่นดูดอกไม้สวยๆอ่ะทุกคน ช่วงฤดูสปริงบ๊ายบายค่ะทุกคน